สวัสดีครับอยู่ผมฮันแน่ฮันแน่นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น One Punch Man เซิร์ฟจีนย่อนั่นเองนะครับ ก็ เรามาเริ่มต้นใหม่ในเซิร์ฟจีนย่อกันนะครับ ก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับจีนย่อนะเล่นทุกวันเลยนะครับ ก็เราก็สอนเล่นด้วยนะครับ ก็แบบเราก็มาตีพวกโอ้โหตัวกิกกี้กันนะครับ ซึ่งสอนทำไมวะ ซึ่งกิกกี้เราเนี่ยเราโอ้โห ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ เพราะว่าเลิกเล่นไปไม่ใช่เลิกเล่นสิ ไม่เคยเริ่มใหม่มานานนะเพิ่งมาเริ่มเซิร์ฟจีนใหม่นะครับผมอาจารย์ด็อกก็ยิงไปเลยนะ ที่ปืนใหญ่หรือเปล่านะ โอเค ก็ตายไปนะครับผมโอ้โหก็เป็นฉากที่น่าคิดถึงนะแต่ก่อนนี่จะไม่ผิดมันเป็นใครอ่ะแต่ก่อนไม่ใช่เอียอังใช่ป่ะผมจำไม่ได้นะครับผม ปึ๊บโอ้โห เราก็ได้เวลแล้วตอนนี้ก็เวล5เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นี่นะตัวในตำนานนะบอสโซนิกโอ้โหคิดถึงจริงนะสมัยตอนแมนเปิดแรกๆนะครับผม อยู่ไปก่อนนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นเซิร์ฟจีนย่อเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาสอนเลือกกันเลยนะครับ เรากดค้นหาครับแล้วกดคำว่า เช่น One Punch Man แค่เนี้ยนะครับผมเขาก็จะเจอเซิร์ฟแรกสุดนะครับผม กดไปเลยนี่นะครับ ก็คือเซิร์ฟนี้ก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แล้วก็รอมาโหลดสักครู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราตัดไปตอนโหลดเสร็จแล้วเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าสมัครนะครับ ก็วิธีสมัคร พอมาหน้านี้ปุ๊บเราจะเห็นคำว่า captcha login นะครับ กดไปเลยนะครับ ปุ่มด้านล่างอันนี้ครับ ทีนี้ให้เราอ่ะกรอกอีเมลที่ท่านผู้ชมต้องการจะใช้ในการล็อกอินนะครับ อย่างเช่นผมจะใช้เป็นของผมนะครับ แล้วกรอกไปเสร็จปุ๊บก็บอกว่า get code ได้เลยนะครับผม ให้ทีนี้โค้ดก็ถูกส่งไปจากอีเมลเรานะครับผม ก็ท่านผู้ชมก็สามารถเช็คโค้ดได้เลยที่อีเมลนะครับผม ซึ่งผมก็จะเช็คจากโค้ดอีเมลจากอีเมลผมแล้วกันนะครับ ก็ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ได้ครบแล้วก็คือ 855146 นะครับ ซึ่งไม่มีใครสามารถใช้โค้ดได้ เพราะโค้ดจะส่งมาทุกๆการเข้าของเรานะครับผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ารหัสจะหลุดหรือใดทั้งสิ้นนะ โอเค นี่นะครับผมก็มาแล้วนะ ก็หมุนนิดหน่อยนะ วิดพื้นนิดหน่อยทนกันไป นะ ก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิด VPN นะท่านผู้ชม ก็เลยอาจจะหมุน ซึ่งที่เปิด VPN นะครับ VPN นะ ตัวที่คำว่า more tool น่าจะตรงนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าเขาได้เปล่า resolving tool ก็เหมือน One Punch Man จะไม่รองรับนะของ One Punch Man แต่เกมอื่นรองรับนะครับ โอเค เนี่ยเราก็จะได้ตัวแอปแปลภาษาด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้อะไรก็กดแปลได้เลยนะครับ ปึ๊บแล้วก็รอสักครู่อาจจะนานนิดหน่อยนี่เห็นไหมจะส่งมาเลย วันพันแมนชายที่แข็งแกร่งที่สุดประกาศเกมนะครับผม นี่การ์ดเด็ดที่สำคัญตัวละคร UR ใหม่จะปรากฏขึ้น จากกิจกรรมอะไรซะเมื่อกี้เห็นแว่วๆนะครับผม เกิดขึ้นกิจกรรมในทีมการฝึกจำลองกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนี่นะครับก็จะมีตามนี้เลยนะ ก็แอปแค่นี้นะแอปก็ใช้ง่ายนะครับแล้วก็กดเข้าเล่นเซิร์ฟได้เลยเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่ตอนนี้มี735เซิร์ฟนะครับ ก็โอเคเราไปชมคลิปต่อเลย โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับกับวิธีการดาวน์โหลดนะครับง่ายใช่ไหมล่ะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีหลายระบบมากนะครับผมก็ตอนนี้เรามาอัปเกรดตัวละครกันก่อนนะครับผมก็ปึ๊บอัพกันไปนะครับ อัพเจนอสเลยนะเพราะตอนแรกมันก็มีแค่เจนอสแหละนะครับมันก็มีแค่นั้นเลย นะ โอเคเราไปตีโซนิกกันต่อเลยนะท่านผู้ชม โอเค ตีตอนนี้ก็ได้ปรับคูณ2ได้กันนะโอเคครับเราก็ต้องปาดอาไปก่อนเลย อีไออังนะครับผมเพื่อให้แถวหน้าตายนะครับผมแล้วเราค่อยต่อด้วย หมัดกลของเจนอสนะครับ แล้วก็โซนิกฟังซิงเอามาพืบเบานะครับ500ก็เจ็บอยู่นะครับ ก็ไม่ได้เริ่มใหม่เริ่มเล่นใหม่มานานแล้วนะท่านผู้ชมก็มาเล่นกันได้นะครับผมมาเล่นกันได้นะ ก็ตามที่ผมสอนเลยนะครับผมโหลดง่ายนะครับ iOS ก็ทำได้นะครับล็อกอินก็ง่ายมากๆใช้เพียงแค่อีเมลกับโค้ดเพียงแค่นั้นเลยนะครับแล้วก็เติมเงินได้ง่ายมากมีช่องทางการเติมหลากหลายมากนะครับผมก็ มาเล่นกันได้นะเซิร์ฟเวอร์ลิขสิทธิ์แท้แน่นอนนะครับผม ก็โอเคตอนนี้เวล6แล้วนะเรารับมูมิงไรเดอร์ดีกว่า นะครับ โอเคได้มาแล้วมูมิงไรเดอร์ตัว buff damage เอ้ย buff การ buff กระหน่ำสมัยก่อนเลยนะ เป็นตัว buff แบบชั้นนำเลยตอนนี้เราก็เปิดคอแล้วเราครบคอแล้ว โอเค กดออกก่อนนะครับเราก็รับกล่อง นะครับก็ทำตามที่มันสอนไปเลยนะครับผม อันนี้ให้กดโอเคออกให้ไปตีอีกอันหนึ่ง ตีราชาใต้ดินนะครับผมโอ้โหไม่ได้เห็นหน้าเลยนะพวกนี้ ผมไม่ได้เริ่มต้นเซิร์ฟใหม่มาประมาณ หลายปี เลย 3-4 ปีได้มั้งนะ ก็จะมีแค่ไปเล่นไปแป๊บแล้วก็เลิกแค่นั้นนะครับแต่นี้เรามาเล่นเซิร์ฟจีนกันไงท่านผู้ชมนะแล้วก็จะมาคอยทำคลิปคอนเทนต์อัปเดตทุกวันในเซิร์ฟจีนนะครับว่าเราไปยังไงบ้างทีไปยังไงบ้างนะครับผมโอเคเรามาตีมันก่อนนะ นันตีไปเป็นใหญ่จากกล นี่ตาย2ตัวเลยไปสิ มันต่อยมาทุบปึ้ม227 damage นะครับผมทุบปึ้ม88 damage นะครับ มูเมงเดอร์ buff ไปที่เอียง Justice Cast แล้วก็เอียงก็ปาดเลยปาดน้อง ฟึบ ชิงโอเคตายนะครับผมนะ ก็ ก็นะ ใครที่อยากเล่นเซิร์ฟจีนแล้วแบบว่า เซิร์ฟพี่ครับเซิร์ฟจีนมันทำแล้วมันแบบมันต้องใส่บัตรประชาชนจีนต้องใช้ชื่อจีนมันสมัครยากบางหรือบางทีก็ติดบ้างไม่ติดบ้างบางทีก็ติดแล้วก็ต้องใส่ตลอดก็ X7 Game นะครับผม จบครบจบเพียงแค่อีเมลคุณเองแล้วก็เลขโค้ดจากอีเมลแค่นั้นเลยนะครับไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เลย2อย่างคุณเข้าเล่นได้ตลอดเลยนะครับ ก็จะง่ายมากๆเลยมันง่ายนะครับและเข้าง่ายไม่มีการโดนแฮ็กด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ไปกันต่อ แล้วประเด็นคือข้อดีก็คือ iOS หรือ Android เล่นด้วยกันได้นะเพราะว่าปกติเซิร์ฟจีนย่อนะท่านผู้ชมID ที่สมัครจาก iOS อ่ะกับสมัครจาก Android มันจะเข้าด้วยกันไม่ได้ iOS จะไม่สามารถเข้า Android ได้ Android ก็ไม่สามารถเข้า ID ของ iOS ได้แต่เนี้ยคือเข้าได้หมดเลยนะครับเพราะเป็น ID x7 Game นะนี่แล้วก็เห็นนะครับมุมบนซ้ายมือผมเป็นตัวแปลภาษานะใครที่คิดว่า พี่ครับแต่ผมเล่นผมแปลไม่ออกผมอ่านไม่ออกมีครับตรงนี้ครับกดแปลภาษา ตัวแอป X7 Game จะแปลภาษามาให้เองเลยนะครับเราก็สามารถดูได้เลยนะครับก็ ใช้ง่ายนะครับเพียงแค่คลิกเดียวนะครับมันจะแปลเกี่ยวกับ ภาษาหน้าจอทุกอันเลยนะครับมาเป็นภาษาไทยนะครับ โอเคแล้วก็ตีมันต่อไป มันต่อยมานี่โคตรแรงนะครับ บัฟก็ต้องไปอยู่ที่ใครตีเอียอันนี้ว่ะ แล้วก็เอียงก็ปาดชิงผึบ ค่อนข้างแรงนะ ก็ ตอนนี้ก็เห็นว่า มีคนดังหลายคนมาเล่นใช่ไหมครับก็จะมีพี่นัท นะครับแล้วก็จะมีหลายคนไม่ว่าจะเป็นลุง หรือพี่หาเหว Channel นะครับพี่หาเหวนะครับที่มาเล่นเซิร์ฟจีนด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ X7 Game มีหลายเกมมากนะมีเกมบีดด้วยเดี๋ยวในอนาคตก็จะทำเกมบีดแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้ทำวันพันเป็นหลักไปก่อนนะครับ โอเคปาดไป712 damage ค่อนข้างแรงนะท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้ก็เจ็บไปแล้วนะครับเสร็จไปแล้วนะครับแล้วก็ได้3ดาวนะครับเวล9แล้วนะท่านผู้ชมเวลขึ้นไวอยู่นะ เล่นได้ง่ายนะครับเล่นง่ายมาก แล้วก็ไม่ ping ด้วยนะ ถ้าสังเกตจากที่ผมเล่นมาเนี่ยไม่ ping เลยหมุนก็ไม่ค่อยมีหรือไม่มีเลยด้วยซ้ำนะท่านผู้ชม ถ้าเทียบกับพวก แท็บหรือคูแอปอะไรพวกเนี้ยนะครับมันจะหมุนเมื่อหมุนบ่อยแต่มาจะวิดพื้นบ่อยมาก แต่ว่ากับ X7 Game ไม่มีอะไรแบบนั้นเลยนะเพราะอะไรเพราะ X7 Game เนี่ยมีระบบVPN นะครับ เขาจะ auto VPN ของเซิร์ฟเกมที่เราเล่นให้และมันจะลื่นมากๆไม่กระตุกไม่ใช่กระตุกไม่มีการหน่วงไม่มีการ ping ใดๆเลยนะครับผมนะ โอเค เราไปต่อนะ นี่ราชาใต้ดินมาแล้วนะครับผม เราไปตีเลยนะไม่ได้กลัวไม่ได้หยอกเลยแล้วนะครับ จัดไป let's go ก่อนที่เราจะไปตีราชาใต้ดินนะครับเรามาอัปเกรดทีมให้ตัวเองก่อนนะเพราะว่า เราอาจจะตีเขาอาจจะตีบอสไม่เข้านะเราอาจจะโดนบอส one shot ตายก็เป็นไปได้นะครับผม มาเราอัปเกรดสักนิดสักน้อยนะครับผมอัพเวลอ่ะอันนี้รับ ตัวซุ่มนะครับ โอเค แล้วก็ ลองออกไปเดินดูนี่นะ มีกิจกรรมเพียบเลยนะครับ อ๋ออันนี้รับเฉดราชาใต้ดิน25เศษนะครับ แล้วก็อันนี้ก็รับของซื้อของได้นะครับ มีแพ็คเติมเงินนะท่านผู้ชม ก็แพ็คต่างๆแพ็คโอ้ก็มีเป็นหลายแพ็คเลยนะแพ็คขายเหมือน เซิร์ฟหลักเลยเหมือนเซิร์ฟปกติเลยก็มันก็คือเซิร์ฟปกตินั่นแหละครับท่านผู้ชมนะแค่มาเปิดในเวอร์ชัน X7 Game แล้วเข้าง่ายมากมากกว่าเดิมนะครับผม โอเคเรารับของไปของฟรีนะครับท่านผู้ชมรับกันได้นะ ช่วยเราได้ง่ายขึ้นนะครับก็แจกเจนอสนะ SR นะครับไม่ UR ผู้ผิดนะครับรับของไปอันนี้ก็กิจกรรมเติมเงินโอเคนี้บิงโกนะครับไม่เป็นไร ปล่อยไป เราก็ นี่นะ ก็เป็น UR เลยนะครับทัตสึมากิ UR นะสำหรับคนที่แบบเป็นสุลต่านอยากเติมไง มาเติมได้นะครับผม ก็ได้ทัตสึมากิ UR กันเลยนะครับโอเคเรามาดูพี่หน้าสุ่มไหมไม่มีนะเป็น rate up ฟินิกนะไม่น่าสนใจนะโอเค แล้วก็ เดินไปลงด่านต่อ นะครับ มาตีมันหน่อยนะ นี่ไง เจ้าราชาใต้ดิน Justice Cat ไปที่เอียอังนะครับเอียอังปาดแถวหน้าไป ซิง ไปที่ 1,300 ล้าน 1,300 ล้านขอให้ 1,300 damage นะครับผม โอเคแล้วยิงไป ไม่ตายนะก็เจ็บพอตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวผมไปนิดนึง ตีมาพึบพึบพิงชิง496นะครับก็โอเคยังดีที่ต้านทานไว้ได้นะครับผม แล้วก็เวเดอร์ Justice Cat ไปที่ EI อังเหมือนเดิมนะครับ โอเคอังปาบิ๊ก ซิงโอ้โหแรงมากนะ EI อังนะ ก็ 1,300 เลยนะครับผม โอเคนะครับเราก็ชนะแล้วนะครับ โอเคเราไปตีใครต่อไปดีเป็นใครนะผมก็ลืมแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเอียอังนะครับแต่ว่าเราต้องนี่นะครับมันจะเป็นเวอร์ชันโหดอีกระดับหนึ่งนะครับเราก็ต้องไปตีสีม่วงเวอร์ชันสีม่วงนะครับ ก็อนาคตเป็นสีทองสีแดงใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคตีไป ตีตัวเดิมนะครับแค่ว่าโหดกว่าเดิมเฉยๆนะแต่ว่าไม่เป็นไร คงไม่จะท้าเราอยู่แล้วระดับเรานะครับผมนะ โอเคปะบัฟไปที่เอียอังเอียน ซิงปาดไป พึบ 1,300 เหมือนเดิมแรงมากนะ เจนอสปืนใหญ่ตะกลเผาไหม้ทะเลทรายน้ำลึก 390 damage นะค่อนข้างแรงเลยนะสำหรับไอดีมือใหม่นะ โอเคไปตีตัวต่อไปนะ เราก็ตีต่อไปเรื่อยๆนะ ผ่านด่านเก็บเวลนะครับผมสำหรับเริ่มต้นก็จะมีแค่นี้แหละแล้วก็อัพทีมนะครับหาของดองของนะครับ อ้างไปซิงวืบ 1,200 damage ค่อนข้างสุดโหดเลยนะครับผม โอเคเวลขึ้นอีกแล้วนะครับเวลขึ้นไวนะ ไม่จะขึ้นยากเลยนะครับโอเคบอสมาละครับจะเป็นที่โหดกว่าเดิมจะโหดขนาดไหนกันเชียวขอเราได้ลองชิมหน่อยนะครับผม แล้วก็สไตล์เดิมนะครับปั๊บไปที่ EI อังนะครับ EI อังก็ปาดทำลายแถวหน้าไป ทำได้หรือไม่ one shot หรือไม่ ซิง one shot นะครับโอเคจิรอส ulti ไปเสียจากกล ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้ครึ่งหลอดนะครับผมติดเผาไหมอีกไม่ตายเผาไม่ตายนะครับผม ซิงถีบมาโอเครับได้นะรับได้นะ Justice Cat มาปึ้มบับ แล้วก็ปาดชิโนคาท่าเอ้ยไม่ใช่คนละเรื่องนะครับผม ตายนะ โอเค ไปกันต่อไปกันต่อนะท่านผู้ชม ไปกันต่อพลังงานเหลือเยอะเลยนะ รับของก่อนแป๊บนึงนะ รับอันนี้ด้วยนะครับเป็นของเอาไว้อัพนะ อัพตัวคอน โอเคอัพแล้วก็เหลืออีกนิดนึงอันนี้ทำให้เก็บถึง10อัน10ใบก่อนนะครับแล้วค่อยสุ่มจะคุ้มกว่านะครับ นี่ด่านเก่าเราก็เปิดอีกละ โอเค เราก็ไปไล่เก็บของก่อนนะพวกนี้ไล่เก็บกล่องเล็กๆพวกนี้ นะท่านผู้ชมควรเก็บนะได้ของดีนะครับ นี่ ไปรับกันไปนะครับอันนี้ของที่ไม่ได้รับไว้นะครับผม โอเค Let's go อันนี้ก็ของด่านนั้นนะครับเรารับกันเลยนะท่านผู้ชม รับไป รับรัวๆเลยโอ้เพชร เยอะมากนะท่านผู้ชมมีเพชร 1,100 แหละนะครับผม อันนี้ก็ตานะต้องรับด้วยนะท่านผู้ชมนะ โอเค ออกก่อนนะครับผม แล้วก็เดินไป นะครับให้เดาเดินไปไหนนะผู้ชมนะ ได้โอเคนะเราก็รับของกันไปก่อน นะครับรับไปแล้วไปนะครับก็โอเคเรามาดูราคากัน นี่ครับเติมเงินครั้งแรกคูณ2นะแล้วก็มีแพ็คต่างๆเยอะมากนะครับของให้ซื้อให้เติมเยอะมากเลยเนี่ย ก็นี่ก็คือวิธีการเติมนั่นเองนะครับผม นี่นะสามารถเติมได้หลายแบบนะครับ TrueMoney Wallet ก็เติมได้นะครับผมกดชำระเงินปุ๊บเติมได้เลยหรือใครที่ไม่มีก็ใช้อื่น PayPal สำหรับคนที่อยู่สหรัฐอเมริกานะครับ credit card Visa Google Pay ได้หมดเลยนะครับคือเติมได้หลากหลายแบบนะครับพูดอย่างนี้ดีกว่านะ สำหรับคนที่เป็นสายเติมนะอยากเติมนะสกุลเงินค่าเงินก็เปลี่ยนได้นะ เผื่อยังไม่ไม่อยากเผื่อคนที่ไม่ใช่คนไทยอะไรอย่างนี้นะครับผม แต่เราไม่เติมนะครับเรามาเล่นเป็นสายฟรีโอเครับของกันไปนะครับเราก็ไปดูดิอันนี้ลืมเล่นเลยนะผม เล่นในเรื่องนะครับผมนี่ไซตามะมาเจอพวกราชาใต้ดินไปเจอพวกใต้ดินนะ แกเป็นใครนะหรือแกมาทำอะไรแกต้องการอะไรนะครับไม่ใช่นะ คนละเรื่องกันเลยนะเอาล้อมโดนล้อมนะไซตามะสตาโรนโดนล้อมนะเราไปดูกันว่าเขาจะแก้มือเขาจะรับมือได้ยังไงกันเชียวโอเคไปเลยซาโก้เราก็เข้าสู้ไปเลยนะ นี่เปิดก่อนนะนี่ นะครับ นี่ไอ้พวกนี้ก็สตันเรานะเพราะเขาจะเปิดก่อนแต่เปิดได้ตัวเดียวนะผมเดี๋ยวเจอไซตามะเราโมโหแล้วนะโมโหกันขีดสุดแล้วนะจะออกแล้วนะไม่ใช่นะครับผม โอเค แล้วก็ รอไซตามะไฟไหม้นะครับถูกไฟไหม้ <laughs> ไม่ใช่นะหมัดจริงจังหลายหลอกลวดหรือเปล่าลืมชื่อนะครับผมนี่หายไปหมดเลยดิแล้วก็โผล่มาของราชาใต้ดินนะโอ้โหเพิ่งตกไปเมื่อกี้นะ โดนตัวกระจอกตบยังไม่จำอีกว่าเจอตัวบั๊กจากไซตามะมันพูดเลยครับโอเค มาสู้กันหน่อยเถอะ มันต่อยก็มานะโอ้โหข้าไม่แฟร์นะเปิดก่อนได้ไงอะนะครับ นี่ชาใต้ดินมา ไม่เห็นเข้าเลยเสร็จมาบอกนะต่อยปัดเดียวซีเรียสพันหรือเปล่าไม่รู้นี่หายเลยนะครับ โอเคแล้วก็ไปรับเพชรฟรีกันนะ150เอง นะครับผมก็อย่าลืมเล่นพวกนั้นนะ quest พวกนั้นเล่นให้ครบนะครับ โอเคมีอะไรใหม่ไหม นี่รับก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เหมือนจีนเลยนะครับผมเหมือนจีนเลยนะครับเหมือนทุกประการนะครับ อันนี้ก็นี่ปลดระบบ quest แล้วนะครับผมแล้วก็กดรับไปเลยนะ ได้ XP level up ไวขึ้นนะครับผม รับเลย นี่นะเวล13เลยอย่างไวนะรับ2 quest เองนะท่านผู้ชม ก็เราก็ทำ quest กันด้วยนะทำตาม quest ของมันนะครับผม นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีอะไรสุ่มกันไหมนะขาด1ใบนะท่านผู้ชมนะแย่มาก มีให้รับไหม เหมือนจะไม่มีนะท่านผู้ชมนะโอ้แย่ว่ะ นะครับไม่มี ให้รับนี่ก็เป็นอะไรดันพลังนะครับผมอันนี้ก็คือแจกเจนอสนะครับ ก็เซิร์ฟนี้ยังไม่มีโค้ดนะ ยังไม่มีโค้ดของ x7game นะครับผม ซื้อดีไม่น่าหรือส่งใครดี ซื้อดีกว่านะครับเผื่อได้ตัวดีๆนะไป นะครับแล้วตัวดีไหมตัวดีเถอะนะครับผมทัตสึมากิอะไรเงี้ย นะครับเกวินอะไรเงี้ยมาหน่อยเกวินน่าไม่น่าออกนะ เอ้ยโอ้โหตัวทองนะเดากันตัวอะไรโอ้โห G4 มันก็ดีแต่มันผ่านด่านยากแล้วท่านผู้ชมนะโอ้โห ค่อนข้างแย่นะผม โอเค ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ใครอยากเล่นก็ลิงก์โหลดใต้คลิปเลยครับทีนี้ก็บ๊ายบายครับผม